อื้อหือ
ฮัลโหล ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สุขุมวิท สามสิบสามทับหนึ่ง ค่ะ วันนี้จะเป็นวัน Japanese นะคะ Japanese ว่ะ <laughs> เป็น เป็น เป็นวันที่จะมาทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อขนมด้วยเนาะ กรุบๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปทานอะไรกันค่ะ
ถ้าพักกินอาหารจีนนี่ฮาเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน หันไปด้านหลังเร็ว เป็นอาหารสัตว์ <laughs>
เปิดคลิปที่หน้าร้านอาหารสัตว์นะฮะวันนี้นะครับ
ค่ะ เราเลือกมาที่ร้านนี้นะคะ Azuma Soba ไม่เคยมา แต่ว่าดูจากเมนูแล้วก็น่าทานอยู่ เป็นแนวอาหารเซตนะคะ ค่ะ เข้ามาในร้านแล้วนะคะ ค่ะ ในร้าน Azuma Soba นะคะ ก็วันนี้เรามีสั่งไปทั้งหมด สอง เซตเนาะ เซตแรกคือเซตนี้นะคะ เป็นเซต เอ่อ ตัวข้าวหน้าปลาทูน่า แล้วก็มีโซบะ อันนี้สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นร้อนหรือเย็น แล้วก็เขาจะใส่มาให้มาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ สาม ก้อน เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอากี่ก้อนนะคะ
อาจจะเป็นหนึ่งก้อนสองก้อนหรือสามก้อนก็ได้นะครับแต่คิดว่าสามก้อนเนี่ยก็น่าจะจุก
ใช่ แล้วก็ราคาตัวเนี้ยต้องบวก แวต กับ Service Charge เข้าไปอีกนะคะ อันนี้เป็นเซตแรกที่เราสั่ง ส่วนเซตที่สองนะคะ จะเป็นเซตรวมโซบะเย็นนะคะ แล้วก็มีเทมปุระนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้เลยสามก้อน ราคาเท่ากันเนาะ กับตัวก่อนหน้านี้ ก็เดี๋ยวมาดูกัน
เมนูเขาก็มีเยอะอยู่นะเป็นชุดๆนะครับ
อืม อ๋อ เออ ใช่ เมนูแบบ คือถ้าใครจะไม่ทานเป็นเซตอ่ะ
เยอะมาก
มันเป็นแบบ à la carte ก็มีนะ เป็นจานๆอ่ะ
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าร้านอาซูมะเนี่ยเขาเป็นร้านโซบะฉะนั้นก็คือ
เมนูเยอะ อืม
base ทุกอย่างอ่ะอาจจะเป็นโซบะนะครับก็จะมีเป็นโซบะแบบเป็นเครื่องมาอย่างนี้แล้วถ้าสมมติไม่ได้เป็นเซตนะ
ใช่ ใช่ค่ะนี่ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นตัว
มีด้านหลังอีกพวกของกินเล่น
ของทอดนะครับ พวกของกินเล่นพวกอะไรพวกนี้
เนาะโอเคค่ะ
อืม อันนี้เป็นพวกเมนู side dish นะครับเป็นเครื่องเคียงของกินเล่นนะครับในราคาเก้าสิบบาทแต่ก็ยังไม่ได้รวม แวต และ service charge นะครับแล้วก็นี่นะครับทางร้านเขามีเป็นสาขาสองนะครับอยู่ที่สุขุมวิท สี่สิบเก้าทับหก นะครับมีที่จอดรถด้วยก็เวลาตามนี้เลยนะครับจะมีเป็นช่วงกลางวันนะครับแล้วก็ช่วงรอบเย็นส่วนใหญ่ร้านอาหารที่สุขุมวิทเนี่ยก็จะเปิดสองรอบต่อวันนะครับอันนี้เป็นโซบะทอดนะครับเป็นของกินเล่นที่เขาเหมือนว่าให้กินรอระหว่างอาหารมา
อืม เดี๋ยวลองชิมนะคะ ให้อารมณ์แบบ
เหมือนเป็นมาม่ามาม่าที่เป็นขนมที่ว่าเรากินกรอบๆอ่ะขนมญี่ปุ่นอะเนอะอย่างนั้น
มาม่าเออมาม่า
กรอบแต่ถามปรุงรสไหมแข็ง
แข็ง แข็ง แข็งเลย
แข็งเลยใช่ไหม
ไม่ได้ปรุงรส
แล้ว
ไม่ได้ปรุงรส
ไม่ก็คือเป็นโซบะทอดเปล่าๆอ่ะเนาะ
ก็ โทษนะ อืม ใส่เกลือ
เราไม่ได้คลุกก่อนใช่ไหมฮะ
ไม่ เขาน่าจะคลุกมาแล้วนะ ใส่เกลือ อืม ก็ทานเล่นค่ะ
อืมแต่อย่าลืมนะฮะว่าโซบะที่เราสั่งไปเนี่ยเอ่อ standard คือสามก้อนนะครับแต่ว่ามีชุดหนึ่งเราสั่งเป็นสองก้อนไปซึ่งเราเราไม่รู้ไงว่าสามก้อนมันเยอะแค่ไหนเนาะ
จุกนะ ใช่เพราะชุดนั้นมีข้าวด้วย
มีทั้งข้าวมีทั้งเส้นด้วยก็จุกๆกันไปเลยนะเอ่อปริมาณอาหารถ้าจะบอกว่าถวายเพลก็ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะใช้คำนี้ได้
เยอะ คือจะบอกว่าเนี่ยนั่งตรงเนี้ย อันนี้เป็นโซบะร้อนเนาะ ส่วนอันนี้เป็นโซบะเย็น
อันนี้คือสองก้อนนะครับอันนี้ถ้วยหนึ่งก็คือก้อนหนึ่งถ้วยหนึ่งก้อนหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปลาคาสึโอะนะครับอันนี้ก็คือเหมือนเป็นไชเท้าขูดเนาะมันจะเปรี้ยวๆเผ็ดๆนิดนึงแล้วก็มีเป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะครับแล้วตัวนี้โอเคแหละมันคือมันยามาอิโมะครับแล้วก็จะมี
สาม อืม เป็นมันแหละอืมอืม ของทอด
ตัว เทมปุระมีมะเขือม่วงมีฟักทองแล้วก็
ถั่วฝักยาวไหม
เอ่อถั่วฝักยาวเหรอ
ถั่วฝักยาว เออ ถั่วฝักยาว
เอ่อ asparagus เถอะครับ
แต่มันเป็น อ้าวเหรอ เออว่ะ <chuckles>
อ่ะเออเทมปุระเป็นถั่วฝักยาวอ่ะ
เดี๋ยว เออ
อืม
เหรอเออ
แล้วก็จะมีเป็นตัวน้ำซอสสำหรับเอ่อใส่ของโซบะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นจิ้มกับเทมปุระนะครับส่วนอีกเซตหนึ่งตัวนี้เป็นตัว
ปลาทูน่า
ปลาทูน่านะครับข้าวปลาทูน่าก็จะมีเป็นตัวสาหร่ายมีผักเนอะแล้วก็มีวาซาบิครับมีเครื่องเคียงแล้วส่วนตัวนี้ผักต้นหอมก็จะใส่ในโซบะนะครับโซบะก็จะแพนๆไม่มีอะไรนะครับเป็นแบบโซบะทั่วไปโซบะร้อน
คือจะบอกว่านั่งตรงเนี้ย กลิ่น ตัว เอ่อ
เหมือนซุปมันเป็นปลาคาซึโอะเนอะน่าจะกลิ่นหอม
ซุป ใช่มันหอมมาก หอมมาก โซบะเย็นก็เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวใส่ตัวผักก่อนนะคะ ตากล้องไม่กิน ไม่กินวาซาบินะคะ ต้องเอาวาซาบิออกก่อน ค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลองชิมโซบะเปล่าๆก่อนเนาะ ก่อนที่จะคลุกเข้าไปนะคะ เส้นเล็ก
ซึ่งโซบะนี่ก็น่าจะเหมือนกันเนอะแต่เราลองลองชิมรสชาติโซบะก่อน
เส้นเล็ก อืม อืม ก็เป็นเส้นจืดๆ ความเหนียวหนึบกำลังดีนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวลองคลุกนะคะ
คลุกแล้วก็ทานคั่วน้ำซอสเนาะ
เดี๋ยว อืม ประมาณนี้นะคะ ไม่กล้าคลุกมาก มันกระเด็นโอ้
เดี๋ยวปลากระเด็น
อ่ะ เดี๋ยวประมาณนี้ คำเล็กๆ นะคะ แล้วก็น้ำซอสนะคะ นี่ อืม อร่อย หอมปลาคาซึโอะแล้วก็หอมไอ้ตัวเนี้ยต้นหอมญี่ปุ่นที่อยู่ข้างใน โอเคเลย ส่วนตัวเป็นคนกินวาซาบิคิดว่าถ้าจิ้มกับวาซาบิน่าจะเลิศกว่านี้นะคะ เดี๋ยวลองตัวต่อไปนะคะ อันนี้ไม่
เป็นไชเท้าขูดกับตัว
อืม
ต้นหอมญี่ปุ่นนะครับ
ต้นหอมญี่ปุ่นอันนี้ไม่ชิมเส้นเปล่าแล้วนะมันน่าจะเหมือนกันแหละค่ะอันนี้คลุกเลยนะ เอาให้มันโดนตัวไชเท้านิดนึงอ่ะ ประมาณนี้นะคะ พอพอหยิบมาเยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> อืม ชอบตัวนี้มากกว่า
ส่วนตัวมันยามาอิโมะอยากจะลองกินตัวมันเปล่าๆก่อนไหมหรือว่า
อืมลองชิมดู
อ่ะ โอเคแต่มันยามาอิโมะเนี่ยครับมันเป็นมันที่มันจะเอ่อมันจะเหนียวเหนียวหนึบหนึบนิดนึงเนาะก็คือลองนึกภาพมันคือ เหนียวเหนียวเหมือนเอากระเจี๊ยบเป็นหลักก่อนละกันที่เป็นใยๆของกระเจี๊ยบอะครับ คล้ายๆไหม
คล้ายๆเหมือน
คล้ายๆแบบใยเหนียวเหนียวเมือกๆของ
อืมเหมือนเหมือนเหมือนแล้วก็แบบแป๊บนึงนะ
อืม รสชาติเป็นไงครับมีรสชาติหวานหรือ
อืมมันเป็นเมือกเมือกจริงๆด้วยอืม ไม่มีรสชาติ
เป็นมันที่ไม่มีรสชาติเนาะ
จืดๆไม่มีไม่มีไม่มี
อืม
อ่าเดี๋ยวลองชิม
อ่ะลองคลุกๆคนๆแล้วลองทาน
มันน่าจะมาแบบ น่าจะใส่มาเพื่อให้ texture มากกว่า เบสเลยอะถ้ากินเปล่าๆอะค่อนข้างจืดนะแต่ว่ามันต้องมันต้องกินกับไอ้ตัวน้ำซุปเนี่ยแหละ โดยสรุปสามตัวอืมอันเนี้ย ตัวเนี้ยพอเอาเข้าปากแล้วอะความเป็นเมือกของมันอะยังอยู่ แต่โดยสรุปสามตัวนี้ส่วนตัวชอบตัวนี้มากที่สุด อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นกลิ่นของตัวไชเท้าด้วยอะไรด้วยเลยชอบมากกว่า
อืมเพราะว่าตัวนี้มันก็คือมันก็คือตัวปลามันก็คือรสชาติเดียวเบกับตัวน้ำน้ำน้ำซุปของเขาอะเนาะ
อืม ค่ะ
อืมแล้วลองมาดูที่อ่าเทมปุระนะครับ
ก็ เทมปุระ ชิมเป็นตัวผักตัวนี้แล้วกันนะ
อ่า มันคือ
ดิฉันยังยืนยันว่ามันคือถั่วฝักยาว
อ่ะลองทานดูครับ
มันคือถั่วฝักยาวแบบ ไม่ใช่ถั่วฝักยาวไทยอ่ะ
อ่ะโอเคถั่วฝักยาวก็ถั่วฝักยาวครับ
<laughs>
อืมโอเค
แป๊บนึงนะ เทมปุระอร่อย อร่อยเลยชอบ
ร้านโซบะเว้ย
เอาแล้วอีกแล้ว อีกละ
อ่ะลองลองเป็นกุ้งไหม
กุ้งตัว
ก็กลางๆเนอะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป
กลางๆ ถ้าเทียบกับไอตัวร้านที่เราไปแถวรัชดาโอ้โหอันนั้นนะกุ้งแบบใหญ่ใหญ่กว่านี้นะอืมแต่อันนี้ก็โอเคอะ
คัตสึคัตสึ
ก็ โอเคค่ะ กุ้ง กุ้งปรุงรส น่าจะปรุงที่แป้งอะ อืม
เป็นแป้งปรุงรสเนาะ
แป้งปรุงรส อืม มัน คาดหวังว่าแห้งกว่านี้นิดหนึ่ง แต่ว่าโอเคอยู่ เพราะมันน่าจะ
คือมันยังไงคำว่าของทอดมันไม่มีทางที่มันจะแบบแห้งสนิทแบบ Air Fryer อย่างนั้นอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม ก็โอเคค่ะ ประมาณนี้ แป้งอร่อย โอเค ต่อมามาต่อกันที่โซบะร้อนนะคะ โอ้โฮ คุณคะ คุณคะ มัน มันเยอะมาก มาก มาก ๆ มาก ๆ มาก โอ้โฮ ช้อน แป๊บหนึ่งนะ
โอ
โอ้ ดีแล้วล่ะ
้
ดีแล้วล่ะที่สั่งแค่ สอง ก้อนถ้า
นี่สองนะฮะไหนไหนลองยกขึ้นมาเยอะๆเลยฮะยกขึ้นมา
ถ้าสาม
นี่สองก้อนนะครับ
โอ้โฮ ถ้า สาม ก้อนนี่บอกเลยอะ
โอ้โห
กลับบ้าน
กินแล้วก็ถ้าเกิดกินสามก้อนนี่ก็เชื่อว่าวิ่งตามอาจารย์ชัชชาติได้
<chuckles> ไม่นะ <chuckles> อา เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปก่อนแล้วกันนะ อืม เขาเด่นเรื่องปลาจริง
คือ
ๆ
คืออ่อน
ปลา กลิ่นปลาคือแบบ
แล้วรสชาติเป็นไงแบบเทคเขาเรียก body มันหนักๆหรือว่าแบบ
เบา ๆ แล้วก็
เชงๆกินได้เรื่อยๆอาจจะมีเค็มเค็มเค็มนิดนึงเค็มเค็มหวานหวาน
เช งๆไม่เค็มมาก นิดหนึ่ง เออ ไม่หวาน เค็มนิดเดียว แล้วก็หอม
ๆอ๋อเค็มเลยใช่ไหม
หอมมันเค็ม
หอมตัวปลาคัตสึโอะ
ใช่ หอมตัวปลาคัตสึโอะ แต่ไม่ได้เค็มมาก อา ถือว่าโอเคอยู่ คือซดได้นะคะ ทำไมเหมือนได้กลิ่นส้มยูสุ
ไอ้นี่ไงไอ้เป็นเปลือกเปลือก
ใช่
ใช่ครับมียูสุแหมหนียูสุไม่พ้นเนอะ
ใช่ อืม อืม ใช่ มีส้มยูสุ โอเคนะ
มันทำให้กินแล้วสดชื่นอะเนอะเพราะความที่ว่ามันมีกลิ่นแบบรสชาติเค็มๆหอมๆแล้วมันตัด
อืม
หอมของตัวยูสุเนี่ย โอเค
แต่ ยูสุอันนี้ต้องเคี้ยวดี ๆ นะ เพราะว่าพอกลืนไปแล้วอะ
จะขมๆมันจะมันจะขมปลายมันจะหอมเปรี้ยวๆแต่มันจะขมขมยาวขมปลาย
มันขมอืมเออ อืม อืม เอ๊ย อร่อย ๆ น้ำซุปอร่อย
อ่ะมาที่ตัว
ต่อมาที่ปลาทูน่า นะคะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวขอใส่ตัวซอสวาซาบิก่อน เรากินเป็นสไตล์ไทยนะคะ <chuckles> สไตล์ที่เราคุ้นเคย โอเค ปลาทูน่าชิ้นก็จะประมาณ เดี๋ยวขออนุญาต
เหมือนว่าเป็นอารมณ์เหมือนทูน่าที่ขูดมาจากตัวก้างปลาเลยเนอะ
เออ ใช่
โอ้โอ้
ไม่ได้มาแบบเป็นชิ้น ๆ นะ แล้วก็ไม่ใช่สับนะ เป็นแบบ อืม เหมือนเป็นขูดนะคะ
ส่วนเล็กๆก็อาจจะได้เป็นปลาทูน่าขูด
อา โอเค
อ่าโอเค
เอาชิ้นประมาณนี้แล้วกันนะคะ
อืมสีสวยอยู่นะทูน่า
สีสวย สีสวย อุ๊ย
ปลาทูน่าก็คือปลาโอก็คือตัวเดียวกันนะครับแค่ชื่อเรียกต่างกัน
อืม สด อืม อร่อย อันนี้ดี สรุปโดยรวมแล้วอันดับหนึ่งคือ โซบะเย็นตัวนี้ นะคะ อันดับสอง โซบะร้อน
โอเคสองอันดับพอ
อืม
<laughs> เดี๋ยวอันดับสามอันดับสี่จะน้อยใจแต่ก็คืออย่างที่บอกครับคือร้านนี้เป็น
<chuckles>
เบสของเขาก็คือร้านโซบะเนอะ อืมถ้าสมมุติจะทานข้าวหรืออะไรอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนที่ไม่ได้ชอบเส้นโซบะ
อืม
อืม
แต่ข้าวก็ไม่แย่นะ ปลาโอเคอยู่ ได้อยู่เลยนะคะ
มื้อแรกอะเนอะของวัน
คือ แป้ง คาร์บมาเต็ม
ห้าก้อนนะฮะโซบะสองคน
เน้นแป้งค่ะ ไม่เน้นโปรตีน
สภาพคือนั่งอืด
อืดมากอะ รู้สึกตอนนี้เส้นกำลังแบบ
ไปพองอยู่ในท้อง
บวม เออ พองว่ะ ใช้คำว่าบวม <laughs> โอเค
เออ
ค่ะ เบ็ดเสร็จมื้อนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาท
อาจจะดูว่าแพงนะครับแต่เชื่อไหมว่าพร้อมกลับบ้านแล้ว อิ่มและจุกมาก
คือ เออ มันจุกจริงๆ แต่ว่าอย่างว่ามันเป็นแป้งอะเนาะ เออ แต่ว่ามันก็คืออร่อยอะแหละ เออ เส้นเขาก็ทำมาดีนะคะ น่าจะเป็นเส้นสดอะเนาะ แล้วก็ปลาไม่น่าเชื่อว่าปลาก็ดีนะคะ ปลาทูน่าเออ
ร้านโซบะเด้ อชมปลา
<chuckles> ก็อร่อยทั้ง ทั้ง ก็เรียกได้ว่าก็อร่อยทั้ง ทั้งหมดอะค่ะ อือฮึ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบทานร้อนทานเย็นนะคะ ไว้มาลองกันนะคะ
อยู่ที่สุขุมวิทสามสิบสามทับหนึ่งนะครับ
ค่ะ เข้ามาปุ๊บอยู่ร้าน
อยู่ขวามือห้าสิบเมตรจากหน้าปากซอยนะครับ
ร้านแรกเลยอะ ใช่ห้าสิบ ใช่ นิดเดียวเอง แล้วก็ใครขับรถมาก็เอารถไปจอดใน
ก็
ยู เอฟ เอ็ม
อืมแต่ว่าที่จอดรถก็อืมใช้ได้เลย
เออที่จอดรถน้อยนิดนึง